การเตรียมทัพเพื่อเข้าร่วมรบในสงครามสงครามหนึ่ง ซึ่งเป็นสงครามระหว่างประเทศเอลซัลวาดอร์กับฮอนดูรัส ทั้งสองเป็นประเทศเล็กๆในอเมริกากลางที่มีพรมแดนติดต่อกัน และมีความสัมพันธ์กันมาอย่างช้านาน และสิ่งหนึ่งที่ทุกคนในทวีปอเมริกากลางชื่นชอบมากก็คือฟุตบอลนั่นเองครับ เรียกได้ว่าแต่ละประเทศนั้นต่างก็เชียร์ทีมของตนเองแบบสุดใจ เพราะฟุตบอลไม่ได้เป็นแค่กีฬาแต่มันคือ passion ที่นำคนทั้งประเทศมารวมใจกันเชียร์ทีมของตนเอง โดยเฉพาะในการแข่งขันเวิลด์คัพที่จะจัดขึ้นในทุกๆ สี่ ปี และไม่น่าเชื่อว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ความบ้าคลั่งในกีฬาชนิดนี้จะเป็นชนวนหนึ่งที่ทำให้เกิดสงครามระหว่างประเทศขึ้นได้ คลิปนี้ครับจะพาไปรับชม เมื่อฟุตบอลกลายเป็นชนวนสงคราม ถ้ามีการเอ่ยชื่อบุคคล หรือสถานที่ที่ผิดพลาดไป ทางกระผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เหตุการณ์ก่อนหน้า จริงๆแล้วสงครามในครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากเรื่องของฟุตบอลแต่เพียงอย่างเดียว เพราะประเทศเอลซัลวาดอร์และฮอนดูรัสแม้จะเป็นเพื่อนบ้านกัน แต่ก็เหมือนเพื่อนบ้านทั่วไป ทั้งสองมีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาเป็นเวลานานแล้ว ปัญหาแรกคือ ทั้งสองประเทศนั้นมีกรณีพิพาทดินแดนบางส่วนที่ยังไม่มีการตกลงกันมาเป็นเวลานานแล้ว ทั้งบริเวณพรมแดน และบริเวณอ่าวฟอนเซกาที่มีเกาะสามแห่งที่ยังไม่มีความแน่ชัดว่าใครเป็นเจ้าของกันแน่ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่ปัญหาเล็กๆเท่านั้น ปัญหาใหญ่ที่แท้จริง เริ่มจากการที่มีผู้อพยพชาวเอลซัลวาดอร์เข้าไปตั้งรกรากในฮอนดูรัส เริ่มตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยมีสาเหตุหลักมาจากการขาดแหล่งทำกินในประเทศของตนเอง เพราะเอลซัลวาดอร์นั้นมีพื้นที่เพียง แปดพัน ตารางไมล์ แต่มีประชากรมากถึง สาม ล้านคน และที่ดินส่วนใหญ่ก็ถูกจับจองโดยธุรกิจขนาดใหญ่ และผู้มีอันจะกิน ในขณะที่ฮอนดูรัสมีพื้นที่มากถึง สี่หมื่นสองพันสามร้อย ตารางไมล์ ประมาณ ห้า เท่าของเอลซัลวาดอร์ แต่กลับมีประชากรเพียง สองจุดสาม ล้านคนเท่านั้น ทำให้ตลอดระยะเวลาเกือบ เจ็ดสิบ ปี มีผู้อพยพชาวเอลซัลวาดอร์ที่ต้องการมีที่ทำกินเป็นของตนเอง เข้าไปพำนักในประเทศฮอนดูรัสมากถึง สามแสน คน คิดเป็นเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดของฮอนดูรัส ซึ่งในช่วงแรกนั้น การอพยพย้ายถิ่นของชาวเอลซัลวาดอร์อาจจะไม่ส่งผลกระทบอะไรมากนัก แต่เมื่อเริ่มมีผู้อพยพมากขึ้น หลายคนเริ่มเข้าไปจับจองพื้นที่ที่ไม่มีคนอยู่อาศัย แล้วเริ่มทำเกษตรจนกระทั่งกลายเป็นแหล่งทำมาหากินถาวร ในขณะที่หลายคนก็เริ่มเข้าไปทำงานในโรงงานต่างๆ และเปิดธุรกิจแข่งกับชาวฮอนดูรัส ทำให้เกิดกระแสต่อต้านผู้อพยพชาวเอลซัลวาดอร์มากขึ้นเรื่อยๆ ประจวบเหมาะพอดีกับที่รัฐบาลฮอนดูรัสกำลังประสบปัญหาในการบริหารประเทศ เศรษฐกิจฝืดเคือง พรรคการเมืองของประธานาธิบดี ออสวัลโด โลเปส อาเรลาโน กำลังโดนโจมตีอย่างหนักเรื่องการโกงเลือกตั้งและการคอร์รัปชัน ดังนั้นเพื่อเป็นการดึงความสนใจจากเรื่องทั้งหมด รัฐบาลจึงต้องหาแพะรับบาป และหลังจากมองไปมองมารอบตัว รัฐบาลจึงตัดสินใจว่าแพะตัวนั้นก็คือ ผู้อพยพชาวเอลซัลวาดอร์นั่นเองครับ ที่กำลังโดนโจมตีว่าเข้ามาแย่งงานของคนฮอนดูรัสนั่นเอง อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ประเทศฮอนดูรัสเป็นประเทศที่มีความสำคัญต่อประเทศสหรัฐอเมริกามาก เนื่องจากเป็นแหล่งปลูกกล้วย ผลไม้ที่ได้รับความนิยมสูงสุดของอเมริกา และผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินรายใหญ่ที่สุดในประเทศคือ บริษัท United Fruit เจ้าของแบรนด์ ชิกิต้า ผู้จัดจำหน่ายผลไม้รายใหญ่ของอเมริกา โดยทางบริษัทเป็นเจ้าของที่ดินมากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินทั้งหมดในฮอนดูรัส และแน่นอนว่าการอพยพเข้ามาตั้งรกรากของชาวเอลซัลวาดอร์ย่อมส่งผลกระทบต่อบริษัท United Fruit อย่างแน่นอน ที่ดินมากมายถูกจับจองโดยบรรดาผู้อพยพ ทำให้บริษัทไม่สามารถขยายไร่ของตนเอง เพื่อทำกำไรเพิ่มเติมได้ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก บริษัท United Fruit ร่วมมือกับบริษัทรายใหญ่อื่นๆ จัดตั้งกลุ่ม เอฟ อี เอ็น เอ จี เอช ขึ้น โดยมีจุดประสงค์หลักคือ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของผู้ประกอบการรายใหญ่ โดยเฉพาะเรื่องของสิทธิครอบครองที่ดิน และเนื่องจากกลุ่มคนเหล่านี้มีสองสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำข้อตกลงกับรัฐบาล คือเงินและอิทธิพล เอฟ อี เอ็น เอ จี เอช จึงกลายเป็นองค์กรที่สามารถสร้างแรงกดดันให้กับรัฐบาลฮอนดูรัสได้เป็นอย่างดี เริ่มจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ทางรัฐบาลฮอนดูรัสมีการปฏิรูปกฎหมายครอบครองที่ดิน และหลังจากการพิจารณาแก้ไขเป็นเวลานานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า จากแรงกดดันของ เอฟ อี เอ็น เอ จี เอช กฎหมายฉบับนี้จึงถูกประกาศใช้อย่างเป็นทางการ ซึ่งเนื้อหาหลักของกฎหมายก็คือ รัฐบาลมีสิทธิ์ยึดที่ดินทำกินของผู้อพยพชาวเอลซัลวาดอร์ที่เข้ามาตั้งรกรากโดยผิดกฎหมาย ที่ดินเหล่านี้จึงถูกยึดกลายเป็นที่ดินของรัฐบาล แล้วรัฐบาลจะทำการแจกจ่ายที่ดินเหล่านี้ให้กับคนสัญชาติฮอนดูรัสโดยกำเนิดแทน มองดูเหมือนว่าจะเป็นนโยบายที่ดีกับชาวฮอนดูรัส แต่ถ้าเรามองลึกลงไป เราจะพบว่าหลังจากยึดที่ดินเหล่านี้แล้ว รัฐบาลก็อาจจะขายที่ดินเหล่านี้ให้กับคนในรัฐบาลเอง ซึ่งก็จะทำกำไรโดยการขายที่ดินเหล่านี้ต่อให้กับผู้ประกอบการรายใหญ่ ดังนั้นคนที่ได้รับผลประโยชน์จากกฎหมายนี้เต็มๆก็คือ บริษัท United Fruit และสมาชิกกลุ่ม เอฟ อี เอ็น เอ จี เอช แน่นอนว่าการกระทำเช่นนี้ก่อให้เกิดปัญหามากมาย ชาวเอลซัลวาดอร์หลายคนที่อยู่ในประเทศฮอนดูรัสมาเป็นเวลานาน กลับกลายเป็นคนไร้ที่อยู่ชั่วข้ามคืน และต้องทิ้งธุรกิจหรือไร่นาที่พวกเขาเคยสร้างมากับมือ ไว้เบื้องหลังเพื่อเดินทางกลับประเทศ นอกจากนี้คู่แต่งงานชาวเอลซัลวาดอร์และชาวฮอนดูรัสก็เกิดปัญหาเช่นกัน เพราะสามีภรรยาหลายคู่ต้องเสียที่ดินไป เพราะกฎหมายฉบับนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดทำให้รัฐบาลเอลซัลวาดอร์ไม่พอใจรัฐบาลฮอนดูรัสเป็นอย่างมาก การกระทำเช่นนี้ไม่ต่างอะไรกับการดูถูกและทำร้ายประชาชนชาวเอลซัลวาดอร์ ความตึงเครียดระหว่างสองประเทศเริ่มที่จะปะทุขึ้น เป็นเหมือนกับระเบิดเวลาที่รอเหตุการณ์บางอย่างมาดึงสลักออกนั่นเอง และแล้วสลักนั้นก็ถูกดึงออก กลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ประมาณ สอง ปี หลังกฎหมายปฏิรูปที่ดินถูกประกาศใช้อย่างเป็นทางการ มีการจัดแข่งขันคัดเลือกทีมที่จะมีโอกาสเข้าแข่งขันในมหกรรมฟุตบอลโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่จะจัดขึ้นในประเทศเม็กซิโก แน่นอนว่านี่คือการแข่งขันครั้งสำคัญที่แสดงถึงศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจของชาติ และประเทศที่บ้ากีฬาฟุตบอลอย่างเอลซัลวาดอร์และฮอนดูรัส ย่อมที่จะหวังว่าทีมของตนเองนั้นจะได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าตัวแทนจากเขตแคริบเบียนและอเมริกากลางนั้นจะมีได้เพียง สอง ประเทศจาก สิบสี่ ประเทศเท่านั้น สำหรับเม็กซิโกที่เป็นเจ้าภาพก็ได้สิทธิ์ผ่านการคัดเลือกโดยอัตโนมัติ ดังนั้นหมายความว่าเหลือเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่จะสามารถผ่านเข้าไปแข่งขันในการแข่งขันจริงได้ และทั้งเอลซัลวาดอร์และฮอนดูรัสก็ไม่เคยมีโอกาสผ่านรอบคัดเลือกเข้าไปแข่งขันในการแข่งขันจริงเลยสักครั้ง และเหมือนโชคชะตากำหนดไว้จากการจับฉลากเลือกสายเพื่อแข่งรอบคัดเลือก ปรากฏว่าทีมเอลซัลวาดอร์ได้อยู่สายเดียวกับทีมฮอนดูรัสในรอบเซมิไฟนอล ซึ่งหมายความว่าทั้งสองทีมจะต้องพบกันอย่างน้อยสองครั้ง การแข่งขันฟุตบอลที่มีศักดิ์ศรีของประเทศเป็นเดิมพันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว แมตช์แรกที่ทั้งสองต้องพบกันถูกจัดขึ้นที่กรุงเตกูชิกันปา เมืองหลวงของประเทศฮอนดูรัส ในวันที่ แปด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คืนก่อนวันแข่งขัน แฟนบอลชาวฮอนดูรัสบุกไปหน้าโรงแรมของนักกีฬาเอลซัลวาดอร์ และส่งเสียงตะโกนโหวกเวกโวยวาย บีบแตรรถยนต์ใส่เพื่อรบกวนการพักผ่อน วันรุ่งขึ้นการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ทั้งสองทีมนั้นไม่สามารถยิงประตูกันได้เลย จนกระทั่งในนาทีที่ แปดสิบเก้า เพียงหนึ่งนาทีก่อนหมดเวลา โรเบิร์ต คาร์โดนา ตัวยิงประตูทีมฮอนดูรัส สามารถทำประตูให้กับทีมเจ้าบ้านได้ ทำให้ทีมฮอนดูรัสสามารถเฉือนเอาชนะทีมเอลซัลวาดอร์ไปอย่างหวุดหวิดด้วย หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ในเอลซัลวาดอร์ สาวน้อยวัย สิบแปด ปี นามว่า อเมเลีย โบลานอส ซึ่งกำลังรับชมการแข่งขันอยู่ เมื่อโรเบิร์ตยิงประตูได้ เธอเสียใจมาก และเดินไปหยิบปืนของพ่อเธอในลิ้นชัก เล็งที่บริเวณหัวใจของเธอ และเหนี่ยวไกออกไป ทำให้เธอเสียชีวิตคาที่ทันที ข่าวการฆ่าตัวตายของเธอกลายเป็นข่าวดังไปทั่วเอลซัลวาดอร์ มีการจัดงานศพให้เธออย่างใหญ่โต ประธานาธิบดีเอลซัลวาดอร์ ซานเชส เฮร์นันเดส ก็มาเข้าร่วมงานศพของเธอด้วย และประชาชนชาวเอลซัลวาดอร์ก็ยกย่องให้เธอเป็นฮีโร่ของประเทศ ส่วนในฮอนดูรัสนั้น หลังจบการแข่งขัน เกิดการทะเลาะวิวาทกันระหว่างแฟนบอลฮอนดูรัสและเอลซัลวาดอร์ มีการขว้างปาสิ่งของและชกต่อยกันเกิดขึ้น แต่โชคดีที่ตำรวจสามารถเข้าควบคุมสถานการณ์ได้ทันที จากนั้นทั้งสองทีมต้องมาเจอกันอีกครั้ง โดยครั้งนี้เอลซัลวาดอร์เป็นเจ้าบ้าน ฝูงชนชาวเอลซัลวาดอร์นั้นต่างเชียร์ทีมของตนเองอย่างเต็มที่ เพราะนี่คือแมตช์ล้างตาที่พวกเขาจะต้องชนะให้ได้ ว่ากันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นต้องซ่อนทีมชาติฮอนดูรัสเอาไว้ในสถานที่ลับเลยทีเดียว เพราะกลัวว่าพวกเขาจะได้รับบาดเจ็บ แต่สุดท้ายความลับก็ไม่มีในโลก ทีมชาติฮอนดูรัสถูกป่วนอย่างหนัก มีการขว้างหนูตาย หินใส่กระจกโรงแรมจนพวกเขาแทบไม่ได้นอน มีทั้งการชูภาพของอเมเลีย และตะโกนว่าฆาตกรฆาตกรตลอดทั้งคืน แต่ที่แย่ที่สุดก็คือเมื่อเริ่มการแข่งขันเจ้าภาพเอลซัลวาดอร์ชักธงชาติเอลซัลวาดอร์ขึ้น แต่ธงชาติที่อยู่ด้านข้างแทนที่จะเป็นธงชาติฮอนดูรัส กลับกลายเป็นธงสีขาวเปื้อนฝุ่นขาดวิ่น ซึ่งนี่ถือเป็นการดูถูกนักกีฬาทีมเยือนอย่างรุนแรง การแข่งขันนั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และสุดท้ายทีมชาติเอลซัลวาดอร์ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง เพราะพวกเขาสามารถเอาชนะทีมฮอนดูรัสที่ยังเหนื่อยล้าจากการถูกปั่นป่วนในคืนก่อนหน้านี้ไปอย่างสวยงามด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ทีมชาติฮอนดูรัสต้องเดินทางพร้อมความพ่ายแพ้กลับประเทศด้วยรถบัสกันกระสุน ในขณะที่รถบัสของพวกเขาเดินทางผ่านไปตามชนบท รถของพวกเขานั้นถูกขว้างหินใส่จนกระจกหน้าแตกร้าว ซึ่งประธานาธิบดีเอลซัลวาดอร์ออกมากล่าวว่าเป็นฝีมือของกลุ่มคอมมิวนิสต์ ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครเชื่อ แน่นอนว่าครั้งนี้แฟนบอลชาวฮอนดูรัสก็ไม่พอใจกับผลการแข่งขัน เพราะทีมของพวกเขาแพ้อย่างยับเยิน เกิดการประท้วงผลการแข่งขันขึ้น แต่เรื่องราวกลับไม่จบอยู่แค่ในสนาม แฟนบอลที่โกรธแค้นเริ่มทำร้ายชาวเอลซัลวาดอร์ที่อาศัยอยู่ในฮอนดูรัส มีการเผาทำลายร้านค้า และกิจการของชาวเอลซัลวาดอร์ มีการทุบตี ฆ่าและข่มขืนชาวเอลซัลวาดอร์หลายราย หลายคนต้องขายที่ดินของตนเองในราคาที่ต่ำกว่าตลาด แล้วรีบเก็บข้าวของเดินทางกลับประเทศ บางวันมีผู้อพยพกลับเอลซัลวาดอร์มากถึง หนึ่งพันสี่ร้อย คนต่อวัน และโดยรวมมีประชาชนย้ายกลับเข้ามาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน หลังการแข่งขันครั้งที่สองนี้ ซึ่งก็สร้างปัญหาให้กับเอลซัลวาดอร์เช่นกัน เพราะทางรัฐบาลนั้นก็ไม่รู้ว่าจะรับมือกับผู้อพยพที่เดินทางกลับมาจำนวนมากอย่างไรดี เรื่องทั้งหมดกลายมาเป็นเหมือนกับของเล่นของนักข่าว นักข่าวจากทั้งสองประเทศนั้นต่างใส่สีตีไข่ เขียนข่าวกันอย่างเมามัน จนทำให้ทุกอย่างดูเกินจริงไปหมด เหมือนเป็นการสุมเชื้อไฟให้กับความโกรธแค้นระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศเข้าไปอีก และเมื่อต่างฝ่ายต่างชนะหนึ่งครั้งและแพ้หนึ่งครั้ง ทำให้ต้องจัดการแข่งขันรอบเพย์ออฟเพื่อตัดสินว่าใครจะได้เป็นตัวแทนอีกหนึ่งเดียว ที่จะได้ไปเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกในครั้งนี้ แมตช์แห่งศักดิ์ศรีในครั้งนี้ถูกจัดขึ้นในกรุงเม็กซิโกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และในวันก่อนหน้าการแข่งขันไม่นาน รัฐบาลเอลซัลวาดอร์ประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศฮอนดูรัส โดยอ้างว่าสิ่งที่ฮอนดูรัสกระทำต่อผู้อพยพชาวเอลซัลวาดอร์นั้นไม่ต่างอะไรกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ทั้งสองทีมเดินเข้าสนาม พร้อมกับเสียงเชียร์ที่กึ่งก้องจากกองเชียร์ของทั้งสองฝ่าย ภายใต้เสียงเชียร์อันกระหึ่มแฝงไปด้วยความตึงเครียดและความกดดัน การแข่งขันดำเนินไปอย่างดุเดือด และจบลงด้วยสกอร์ สองต่อสอง เมื่อเวลาหมด เก้าสิบ นาที ทั้งสองต้องแข่งต่อในช่วงทดเวลา ประชาชนของทั้งสองประเทศต่างกลั้นหายใจ และลุ้นให้ประเทศของตัวเองสามารถทำประตูได้ และแล้วในนาทีที่ สิบเอ็ด มอริซิโอ โรดริเกส จากทีมเอลซัลวาดอร์เลี้ยงบอลหลบหลีกคู่ต่อสู้เข้าไปในเขตโทษ แล้วทำประตูให้กับทีมเอลซัลวาดอร์ได้อย่างสวยงาม ส่งผลให้เอลซัลวาดอร์ชนะการแข่งขันครั้งนี้ไปด้วยสกอร์ สองต่อสาม และเป็นตัวแทนภูมิภาคเข้าไปแข่งขันกีฬาฟุตบอลโลกที่จะจัดขึ้นในปลายปีนั้น แต่ใครจะรู้ว่าประตูแห่งความภาคภูมิใจของโรดริเกสนั้น จะทำให้เกิดสงครามในอีก สาม สัปดาห์ต่อมา เหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นในฮอนดูรัส ทวีความรุนแรงขึ้นทันทีหลังการแข่งขันจบลง ประชาชนชาวเอลซัลวาดอร์ถูกทำร้ายร่างกาย ขับไล่และยึดพื้นที่ทำกิน จนกระทั่งรัฐบาลเอลซัลวาดอร์เห็นว่าต้องทำอะไรสักอย่างบ้างแล้ว เพื่อปกป้องพลเมืองของตนเอง ฟางเส้นสุดท้ายเกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม มีเครื่องบินของฮอนดูรัส สามลำล่วงล้ำเข้ามาในน่านฟ้าของประเทศเอลซัลวาดอร์ ซึ่งนี่ถือเป็นครั้งที่สองของเดือนที่เกิดการลุกล้ำน่านฟ้าขึ้น เอลซัลวาดอร์จึงตัดสินใจทำการตอบโต้ทันที สงครามเริ่ม ในช่วงบ่ายของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ทางเอลซัลวาดอร์เปิดฉากโจมตีทันที เริ่มจากการตัดไฟฟ้าทั้งประเทศ เพื่อไม่ให้กองทัพอากาศของฮอนดูรัสนั้นสามารถมองเห็นเป้าหมายในตอนเย็นและตอนกลางคืนได้ หลังจากนั้นกองทัพเอลซัลวาดอร์ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด คือนำระเบิดไปผูกไว้กับเครื่องบินลำเลียง และแปลงเครื่องบินลำเลียงเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดชั่วคราว เพื่อไปถล่มฐานทัพอากาศของฮอนดูรัส สถานที่แรกในฮอนดูรัสที่โดนโจมตีคือท่าอากาศยานนานาชาติคอนทอนติน กลางเมืองหลวง ซึ่งเป็นท่าอากาศยานหลักของประเทศ เครื่องบินรบของกองทัพอากาศฮอนดูรัสจอดอยู่กลางลานจอดโดยไม่มีอะไรป้องกัน และกลายเป็นเป้านิ่งที่กองทัพเอลซัลวาดอร์น่าจะสามารถจัดการได้ง่าย ซึ่งสาเหตุที่เอลซัลวาดอร์ตัดสินใจทำแบบนี้ เพราะว่ากองทัพอากาศฮอนดูรัสนั้นมีเครื่องบินมากกว่ากองทัพอากาศเอลซัลวาดอร์ถึง สองจุดห้า เครื่องต่อหนึ่งเครื่อง แต่เครื่องบินลำเลียงนั้นไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด เพราะวิธีการทิ้งระเบิดเครื่องบินนั้นจะต้องบินต่ำลงเหนือสนามบิน แล้วให้คนที่อยู่ในเครื่องบินนั้นดันระเบิดลงมายังเป้าหมาย ซึ่งไม่ต้องบอกก็น่าจะเดาได้แล้วครับว่าแผนการนี้ประสบความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง มีเครื่องบินได้รับความเสียหายเพียงไม่กี่ลำ แถมอาคารและรันเวย์ก็ไม่ได้รับความเสียหายหนักแต่อย่างใด แม้ทางกองทัพฮอนดูรัสจะโดนโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว ความเสียหายก็ไม่ได้หนักมาก และกองทัพอากาศฮอนดูรัสก็สามารถโต้ตอบได้อย่างรวดเร็ว แต่ที่มาพร้อมๆกับการโจมตีทางอากาศคือกองทัพบกของเอลซัลวาดอร์ก็เริ่มเคลื่อนทัพทันที โดยเน้นการวางกำลังพลที่บริเวณถนนหลักสองเส้นที่เชื่อมพรมแดนของทั้งสองประเทศ และแบ่งเขตปฏิบัติการเป็นสามเขตใหญ่ เขตปฏิบัติการแรกมีชื่อว่าชาราเรนังโกเทียเตอร์ อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ ในพื้นที่ภูเขาและแม่น้ำ และใช้เป็นที่ตั้งรับในกรณีกองทัพฮอนดูรัสสามารถตีโต้กลับมาได้ เขตปฏิบัติการที่สองคือ North Theater ซึ่งประกอบไปด้วยกองกำลังทหารจำนวนมากและอาวุธหนักเล็กน้อย ส่วนเขตปฏิบัติการหลักก็คือเขตปฏิบัติการที่ สาม หรือ The East Theater ซึ่งประกอบไปด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์หนักมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถหุ้มเกราะ เครื่องปล่อยจรวดและอื่นๆอีกมากมาย การโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้กองทัพเอลซัลวาดอร์นั้นสามารถคืบคลานเข้ามาในอาณาเขตของฮอนดูรัสได้อย่างง่ายดาย โดยทำการยึดเมืองต่างๆ จนเกือบถึงเมืองหลวงเตกูชินกาปา ดูเหมือนว่ากองทัพบกของฮอนดูรัสจะไม่สามารถทำการโต้ตอบใดๆได้เลย แต่อย่างไรก็ตามในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สอง วันหลังจากการเริ่มโจมตี กองทัพอากาศของฮอนดูรัสส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดไปถล่มฐานทัพอากาศไอโรบังโก ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับเมืองหลวงซานเซวาดอร์ แต่ทางกองทัพเอลซัลวาดอร์สามารถตอบโต้ได้อย่างรวดเร็ว ด้วยการยิงจรวดสกัดอากาศยาน ทำให้ฐานทัพนั้นได้รับความเสียหายไม่มากนัก แต่สถานที่ที่ไม่มีอาวุธคอยป้องกันอยู่เลย คือโรงกลั่นน้ำมัน ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งของเอลซัลวาดอร์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายการโจมตีของฮอนดูรัส โรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของประเทศโดนทิ้งระเบิด แต่โชคดีที่ระเบิดตกใส่เพียงถังเก็บน้ำมันเท่านั้น แต่มีโรงกลั่นน้ำมันเล็กๆและโรงงานอุตสาหกรรมอีกหลายแห่งโดนโจมตีและได้รับความเสียหาย ว่ากันว่าเมื่อปฏิบัติการจบลงตลอดชายฝั่งของเอลซัลวาดอร์นั้นเต็มไปด้วยควันสีดำที่เกิดจากไฟไหม้ที่กำลังลุกไหม้โรงงานต่างๆอยู่ อีกสิ่งหนึ่งที่ควรมีการพูดถึงคือเรื่องของเครื่องบิน ถ้าเราคิดถึงการต่อสู้กันทางอากาศ ทุกคนอาจจะนึกถึงเครื่องบินรบแบบเครื่องบินเจ็ตบินฉวัดเฉวียนต่อสู้กันไปมา แต่เนื่องจากทั้งสองประเทศนั้นเป็นประเทศที่ค่อนข้างยากจน จึงไม่มีประเทศไหนที่มีเครื่องบินรบที่ทันสมัย เครื่องบินทุกลำที่ถูกนำมาใช้นั้นเป็นเครื่องบินใบพัดสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่มีอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีทั้งสิ้น และสงครามครั้งนี้เป็นสงครามครั้งสุดท้ายของโลกที่มีการใช้เครื่องบินแบบนี้มาสู้รบกัน และไม่ใช่เพียงเครื่องบินเท่านั้น จริงๆ แล้วอาวุธยุทโธปกรณ์ของทั้งสองประเทศนั้นเป็นอาวุธโบราณตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองทั้งสิ้น ไม่มีรถถังสมัยใหม่ ไม่มีอาวุธที่ทันสมัย และทั้งสองฝ่ายก็มีจำนวนทหารพอๆกันที่ประมาณ ห้าพัน นาย หยุดยิง แม้ว่าจะสามารถโต้ตอบทางอากาศได้ แต่ในภาคพื้นดินนั้น กองทัพฮอนดูรัสกลับไม่สามารถต้านทานกองทัพของเอลซัลวาดอร์ที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้เมืองหลวงเรื่อยๆ หนังสือพิมพ์ของเอลซัลวาดอร์ต่างพาดหัวให้กำลังใจกองทัพของตนเอง โดยกล่าวว่าประเทศเอลซัลวาดอร์เป็นประเทศเล็กๆในอเมริกากลาง เป็นเหมือนกับอิสราเอลแห่งอเมริกากลาง เมื่อสงครามดำเนินไปได้สามวัน กระสุนของทั้งสองกองทัพก็เริ่มร่อยหรอลง ส่วนการโจมตีคลังน้ำมันของฮอนดูรัสก็เริ่มส่งผลกับเอลซัลวาดอร์ เพราะน้ำมันสำหรับใช้ในกองทัพนั้นเริ่มขาดแคลน กรุงซานซัลวาดอร์ต้องโดนตัดไฟทั้งหมดในเวลาค่ำคืนต่อไป และการเคลื่อนตัวของกองทัพเริ่มได้รับการต่อต้าน เนื่องจากทางกัวเตมาลาเริ่มส่งอาวุธมาเพื่อช่วยเหลือฮอนดูรัส ซึ่งทั้งสองประเทศนั้นพยายามขอความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ได้รับการปฏิเสธทั้งคู่ จนสุดท้ายฮอนดูรัสต้องขอความช่วยเหลือจากองค์กร โอ เอ เอส หรือ Organization of American States ซึ่งเป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นเพื่อความร่วมมือของประเทศในทวีปอเมริกาให้เข้ามาแทรกแซงและเจรจาสงบศึก หลังจากการยื่นข้อเสนอของทาง โอ เอ เอส ทางรัฐบาลเอลซัลวาดอร์ให้การปฏิเสธ โดยยืนยันว่าจะยอมสงบศึกก็ต่อเมื่อทางรัฐบาลฮอนดูรัสยอมจ่ายเงินค่าชดเชยเสียหายให้กับผู้อพยพชาวเอลซัลวาดอร์ที่ถูกขับไล่ และให้ฮอนดูรัสการันตีความปลอดภัยของประชาชนเอลซัลวาดอร์ที่ยังคงอาศัยอยู่ในฮอนดูรัส คืนวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ด้วยความช่วยเหลือของ โอ เอ เอส ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะหยุดยิง โดยมีข้อกำหนดว่าทางเอลซัลวาดอร์จะต้องถอนกองทัพออกจากฮอนดูรัสภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งหลังจากการเจรจาเส้นตายถูกเลื่อนออกไปเป็น เก้าสิบหก ชั่วโมง ในช่วงเวลา เก้าสิบหก ชั่วโมงนั้น เกิดความแตกแยกในกลุ่มนักการเมืองของเอลซัลวาดอร์ว่าจะถอนกำลังหรือไม่ จนสุดท้ายทางประธานาธิบดีของเอลซัลวาดอร์ ซานเชส เฮร์นันเดส ได้ออกแถลงการณ์ว่าเอลซัลวาดอร์จะถอนกองทัพก็ต่อเมื่อเขามั่นใจว่าประชาชนของเราจะปลอดภัยจากการโจมตีต่างๆของฮอนดูรัส และกล่าวต่อว่าทำไมคนคนหนึ่งสามารถเดินอยู่บนดวงจันทร์ได้อย่างปลอดภัย ในขณะที่คนอื่นไม่สามารถเดินอยู่ในทุ่งหญ้าของฮอนดูรัสได้อย่างปลอดภัย เพียงเพราะสัญชาติของเขา ในตอนแรกนั้นเอลซัลวาดอร์ยังคงไม่ถอนกำลังออกจากฮอนดูรัสง่ายๆ จนเส้นตายผ่านไป สุดท้ายองค์กร โอ เอ เอส ต้องเพิ่มแรงกดดันโดยการขู่ว่าสมาชิกของ โอ เอ เอส จะคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจกับเอลซัลวาดอร์ และสัญญาว่าจะส่งตัวแทนของ โอ เอ เอส เข้าไปช่วยดูแลความปลอดภัยของชาวเอลซัลวาดอร์ในฮอนดูรัส ทำให้สุดท้ายในวันที่ สอง สิงหาคม กองกำลังเอลซัลวาดอร์จึงเริ่มทำการถอนตัวออกไป แต่ถึงแม้ว่าสงครามจะยุติลงแล้ว แต่กว่าที่ทั้งสองฝ่ายจะสามารถทำข้อตกลงสงบศึกอย่างเป็นทางการ ก็กินเวลานานกว่า สิบ ปีเลยทีเดียวครับ ผลลัพธ์ มาถึงตรงนี้สังเกตกันไหมครับว่าในสงครามครั้งนี้นั้น เริ่มต้นในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม และจบลงในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ซึ่งนั่นหมายความว่าสงครามทั้งหมดนั้น เริ่มต้นและจบลงภายในระยะเวลาเพียง สี่ วัน หรือประมาณ หนึ่งร้อย ชั่วโมงเท่านั้น ใช่แล้วครับ สงครามฟุตบอลระหว่างเอลซัลวาดอร์และฮอนดูรัส ถือเป็นหนึ่งในสงครามที่มีระยะเวลาสั้นที่สุดในโลก โดยกินระยะเวลาเพียง หนึ่งร้อย ชั่วโมงเท่านั้น จนกระทั่งได้ฉายาอีกฉายาหนึ่งว่าสงคราม หนึ่งร้อย ชั่วโมง แต่ภายใน หนึ่งร้อย ชั่วโมงนี้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีผู้เสียชีวิต ฝั่งของเอลซัลวาดอร์มีผู้เสียชีวิตประมาณ เก้าร้อย คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นประชาชนธรรมดาที่เสียชีวิตจากการโดนทิ้งระเบิด ส่วนผู้อพยพชาวเอลซัลวาดอร์ในฮอนดูรัสประมาณ สามแสน คนต้องหนีตายกลับมายังเอลซัลวาดอร์ ซึ่งทางรัฐบาลก็ไม่ได้มีแผนการอะไรที่จะรองรับการกลับมาของพวกเขา ทำให้หลายคนกลายเป็นคนไร้บ้าน ตกงาน และต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างแร้นแค้น ปัญหายาเสพติด การจี้ปล้น และอาชญากรพุ่งสูงขึ้น ความขัดแย้งเรื่องที่ดินทำกินบานปลาย จนสุดท้ายประมาณหนึ่งทศวรรษถัดมา ปัญหาเหล่านี้ก็ยังไม่รับการแก้ไข จนเกิดเป็นสงครามกลางเมืองเอลซัลวาดอร์ที่กินเวลากว่า สิบ ปี และมีผู้เสียชีวิตกว่า เจ็ดหมื่น คน ในขณะที่ทางฝั่งฮอนดูรัสก็ต้องเสียทหารไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ นาย มีประชาชนเสียชีวิตกว่า สองพัน คน และอีกหลายคนต้องกลายเป็นคนไร้ที่อยู่อาศัย ส่วนบริเวณที่เคยมีชาวเอลซัลวาดอร์อาศัยอยู่ก็กลายเป็นที่รกร้าง ส่งผลเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของฮอนดูรัสที่อยู่ๆประชาชนกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศก็หายไป นอกจากจะตัดความสัมพันธ์ทางการทูตแล้ว ความสัมพันธ์ทางการค้าก็โดนตัดด้วยเช่นกัน พรมแดนระหว่างสองประเทศก็ถูกปิด ไม่มีการค้าขายหรือขนส่งใดๆระหว่างสองประเทศเป็นเวลาเกือบทศวรรษเลยทีเดียวครับ เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ การแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ เก้า ถูกจัดขึ้นที่เม็กซิโก และเอลซัลวาดอร์แข่งขันแมตช์แรกพบกับเบลเยียม และพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ จากนั้นก็พบกับเจ้าภาพเม็กซิโก และสหภาพโซเวียต ซึ่งก็แพ้เช่นกัน เรียกได้ว่าแพ้ สาม แมตช์รวด และตกรอบไปอย่างรวดเร็ว สิบเอ็ด ปีหลังสงครามครั้งนั้น ในที่สุดผู้นำทั้งสองประเทศก็ได้มาประชุมกันที่กรุงลิมา ประเทศเปรู ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพื่อลงนามในข้อตกลง โดยทั้งสองประเทศนั้นจะให้ศาลโลกเป็นผู้ตัดสินในกรณีดินแดนที่ยังมีข้อพิพาทกันอยู่ ซึ่งผลการตัดสินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ปรากฏว่าฮอนดูรัสได้พื้นที่ส่วนใหญ่ไป ในขณะที่เอลซัลวาดอร์ก็ได้เกาะสองแห่งมาครอบครอง บทสรุป สงครามฟุตบอลหรือสงครามร้อยชั่วโมง จริงๆแล้วเป็นสงครามที่ดูไม่น่าจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ ถ้าหากว่าทั้งสองประเทศนั้นมีการพยายามที่จะร่วมมือกัน เพื่อหาทางออกให้กับปัญหาเรื่องของผู้อพยพ ปมความขัดแย้งที่สะสมมาเป็นเวลานานตั้งแต่ต้นศตวรรษ สุดท้ายก็มาระเบิดออกด้วยการแข่งขันกีฬาเพียงสองครั้ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอารมณ์ของมนุษย์นั้นช่างน่ากลัวนัก บทบาทของสื่อคืออีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เหตุการณ์ต่างๆยิ่งบานปลาย นักข่าวจากทั้งสองประเทศต่างประโคมข่าวเพื่อเอาใจผู้อ่าน ปลูกฝังความเกลียดชังในตัวผู้คน มีทั้งข่าวจริงและข่าวปลอม จนสุดท้ายก็แทบจะไม่มีใครคัดค้านการก่อสงครามในครั้งนี้ คนที่ได้ประโยชน์จากสงครามครั้งนี้เห็นจะเป็นบริษัท United Fruit และผู้ประกอบการรายใหญ่ต่างๆ ที่ตอนนี้พวกเขาสามารถครอบครองที่ดินในฮอนดูรัสได้เพิ่มเติมในราคาถูก ทำให้สามารถขยายไร่และทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ จากการส่งออกกล้วยบนที่ดินเดิมของชาวเอลซัลวาดอร์ที่โดนขับไล่ออกไป และสุดท้ายบทเรียนที่เราควรทราบก็คือ เมื่อมีสงครามก็ต้องมีผู้เสียชีวิต ชาวเอลซัลวาดอร์ต้องถูกขับไล่กลายเป็นคนไร้ที่อยู่ จนปัญหาลุกลามกลายเป็นสงครามกลางเมืองที่มีผู้เสียชีวิตมากมาย ส่วนชาวฮอนดูรัสมากมายก็ต้องมาเสียชีวิต และความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านกันก็ต้องมาขาดสะบั้นลง และใช้เวลาเป็นทศวรรษกว่าจะกลับมาเยียวยาหรือฟื้นกันได้ใหม่ และนี่ก็คือเมื่อฟุตบอลกลายเป็นชนวนสงคราม ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไปทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ และถ้าท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ให้ความเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ